ไม่รอบแล้ว จิตมันจะออกคือคิดไปปรุงแต่งไปสัญญาเวทนาเกิดขึ้นมั่วตัวเลยเอาไม่อยู่ แต่ถ้า พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยมีสติรอบแล้วเนี่ย เวทนาตรงนี้ เมื่อมันดับเวทนารูปดับแล้วเนี่ยสัญญาก็ไม่เกิด สังขารก็ไม่เกิดความคิดไม่มี เวทนาไม่เกิดสัญญาไม่เกิดสังขารไม่เกิด แม้แต่วิญญาณเนี่ยตาก็สักว่าตาหูจะไม่รู้มันรู้ของมันอยู่แต่จิตตรงนี้ ออกจากเอกตาไม่ได้ ออกจากลมไม่ได้ ตาก็เขาก็รู้ต่อตาหูก็รู้อยู่แต่ว่า ผู้รู้เนี่ยที่รู้เนี่ยที่รอบรู้รู้รอบเนี่ยสติรู้รอบรอบรู้สมาธิอยู่ตรงนี้ออกไม่ได้ เรียกว่าเอกตา เมื่อวางเอกตาแล้วจึงเป็นอุเบกขาเรื่อยๆอยู่ อันนี้คือที่มาของสมาธิ ทีนี้ คำว่าฌานนั้นน่ะ คืออะไร คำว่าฌานคืออะไร อยู่ในไตรปิฎกนั่นน่ะตาไม่ได้เรียนนะ คือตาอ่านหนังสือไม่ออก ตาพูดอย่างนี้ตาไม่ได้เรียนนะคือ เอาความรู้สึกที่เกิดขึ้นมาพูดให้ฟังเฉยๆจะจริงไม่จริงไม่รู้ แต่ว่าคำว่าฌานนั้นน่ะ วิตกวิจารปิติฌานอะไร อยู่ในไตรปิฎกอ่านไปอ่านเดินได้ วิตกหายไปวิจารปิติสุข เอกตาเป็นฌานอะไร ปิติสุขเอกตา เอกตาเป็นฌานอะไรเอกตาอุเบกขาเป็นฌานอะไร เอกตาอุเบกขาเป็นฌานสี่ใช่ไหม เมื่อได้เอกตาแล้วเมื่อรอบแล้วเนี่ยรอบแล้วเนี่ย เมื่อรอบแล้ว เมื่อรอบสติปัฏฐานสี่แล้วเนี่ย คำว่า สติปัฏฐานโผล่ขึ้นมา เราเห็นว่าโอ้ ถ้ารอบแล้วโอ้ ผู้รู้เนี่ยอาศัยลมเกิด อาศัยว่างเกิดอาศัยรูปเกิดแต่รูปมันว่าง โอ้รูปนามเป็นอย่างนี้ รูปคือที่ตั้งที่รู้อยู่แต่นามนั้นน่ะมันว่างอยู่ ไอ้ผู้รู้ในธาตุลมก็รู้อยู่ แต่มันว่างอยู่ ถ้าพวกเราไม่เห็นสติปัฏฐานโผล่ ไม่สามารถจะวางสติปัฏฐานได้ ใจจะไม่เกิด ใจไม่เกิดเกิดไม่ได้ เพราะใจเกิดมันเกิดที่ว่าง มันไม่ได้เกิดที่อื่นมันเกิดที่ทรงว่างวางเฉยอยู่ใจมันเกิดตรงนี้ ถ้าผู้ใดยังไม่รอบยังไม่รอบสติปัฏฐานคือไม่เข้าสู่เอกตาเข้าสู่เอกตาไม่ได้ วางเอกตาไม่ได้ ท่านจะไม่รู้คำว่าใจคืออะไร ใจมาจากไหน เกิดที่ใด มันเกิดที่ใดใจแล้วมันดับที่ใดใจ เมื่อท่านได้เห็นสติปัฏฐานเกิดปุ๊บ ท่านจะเห็นโพชฌงค์เลยปุ๊บเลย เมื่อรอบสติปัฏฐานรู้สติปัฏฐานผมว่าเห็นโพชฌงค์เลย โพชฌงค์นี่ เป็นก้าวสุดท้าย สติปัฏฐานเป็นก้าวหนึ่ง หยุดมันหยุดอยู่ด้วยกันสติปัฏฐานโผล่วางสติปัฏฐานได้เห็นโพชฌงค์เลย เนี่ย เพราะฉะนั้นน่ะ การรู้ในสิ่งที่ คำว่า อานาปานสติเนี่ย ไม่ใช่ของง่าย แต่ก็ไม่เหลือวิสัยของเรา โยมพ่อโยมแม่ที่ สวนโมกเนี่ย5 วัน อาทิตย์หนึ่งรู้ตัวเปิดเลยรู้เลย ถ้าไม่เชื่อตาแล้วก็ ไปเลยไปสวนโมกไปถามได้เลย 4-5 แม่ตรงนั้น หลวงปู่อ่อนหลวงปู่อะไรชื่อท่าน72 ปี5 วัน 4 วัน 5 วันก็เข้าสู่เอกตาได้ แต่ว่าทุกข์นะ ทุกข์จริงๆเข้าสู่เอกตาแล้วทุกข์มหันต์เลยมันต่อ เมื่อเข้าได้แล้วเนี่ยแทบจะเข้าได้หรือจะเข้าได้หรือแทบจะเข้าไม่ได้เนี่ยหรือว่า เกือบจะเข้าได้อยู่จะรอบไม่รอบเนี่ย ร้องไห้ทุกวัน น้ำตาไม่มีที่จะไหลเลย น้ำตา ให้เหมือนตาแดงเหมือนพริกกันหรอ ถามว่าเป็นยังไงตามันทุกข์ มันทุกข์อะไร ไม่รู้ว่าทุกข์อะไร แต่มันทุกข์ หลวงตาเจ็บปวดไหมกายเจ็บปวดไม่เจ็บปวด กายก็ไม่ปวดกายไม่มีเวทนาเลย สัญญามีไหม สัญญาก็ไม่มี สังขารมีไหมความคิดที่ปรุงแต่งมีไหมไม่มีเลย ไม่มี หลวงตาทุกข์เพราะอะไรก็ไม่รู้ว่าทุกข์อะไรแต่มันทุกข์ เนี่ย มันอัศจรรย์ตรงเนี้ย มันทุกข์อะไรมันทุกข์แต่มันทุกข์ว่า ไม่รู้มันทุกข์อะไร แต่มันทุกข์ ทุกข์ใจคำว่าใจเนี่ย ถ้ามีสติปัฏฐานแล้วเนี่ยถ้ามีสติปัฏฐานแล้วเนี่ย รู้สติปัฏฐานคือรอบลมลมรอบรอบลมเป็นเอกตาแล้วเนี่ย เมื่อเอกตานี้ รอบแล้วเนี่ย บางท่านลอย เพราะอินทรีย์ท่านเนี่ยอยู่กับเอกตาได้อินทรีย์ตั้งมั่นอยู่ที่เอกตาอยู่ รอบรู้รอบรอบรู้รอบ วางบ้างว่างบ้างวางบ้างบ้างเมื่อมันจะรอบไม่รอบเนี่ย มันจะรอบว่างข้อว่างข้อมันจะรอบข้อแล้วข้อแล้วข้อจิตมันมีจิตหรือว่าใจเนี่ย มันไม่มีที่พึ่ง มันไม่มีที่พึ่งเลย มันไม่มีที่พึ่ง มันจะไปออกไปหาเวทนาก็ไม่ได้จะไปหารูปก็ไม่ได้ จะไปออกหาสัญญาก็ไม่ได้ออกสังขารก็ไม่ได้จะไปออกไปหาวิญญาณก็ออกไม่ได้ เพราะเอกตามันรอบหมดแล้ว มันมีความหนักรอบหมดแล้ว เมื่อวางเอกตาได้บ้างวางก็ได้วางบ้างวางวางบ้างจะเข้าไปสู่สติปัฏฐานวางสติปัฏฐานบ้างรู้สติปัฏฐานจะมารอบเอกตาจะมาวางสติปัฏฐานจะมารอบเอก โพชฌงค์เนี่ย โพชฌงค์จะมารอบอารมณ์เจ็ดหรือจะไปรอบอารมณ์สี่หรือจะมารอบลมหรือจะมารอบว่าง หลงไปหลงมา แต่จิตมันออกไม่ได้ จิตมันออกไม่ได้ เมื่อจิตมันออกไม่ได้ จิตตรงนี้เนี่ย เวลาทรงว่างปั๊บหลงว่างปั๊บ ออกไปเลย มันไปที่ไหนได้ตา โอ้ย อาจารย์เอ้ย มันเป็นโลกการเกิดโยกโยกพบ พูด อยู่ พูดยุคบ้านนั่นอยู่บ้านไอ้นี่มันก็ไปเกิดเยอะเลยได้เมียอยู่พุ่นได้ลูกอยู่พุ่นได้นั่นได้นี่อ้าว บุพเพวาสาวิญญาณการลึกชาติได้เกิดขึ้นมาได้อย่างหนึ่ง แค่ 4-5 วันเท่านั้นไปแล้ว ได้ญาณก็เข้าไปสู่ญาณแล้ว ญาณเกิดเพราะอะไร ญาณเกิดเพราะจิตเป็นตัวตน เพราะเราทรงว่างวางสติปัฏฐานไม่ได้ เมื่อทรงว่างไม่ได้ก็เรียกว่างแต่มันมีเจตนาต่อความเห็น ว่างก็มีเจตนาต่อความว่างมันก็เลยปิ้วออกไป ไปเกิด อะไรที่ไหน ไปเกิดในสัญญาเก่าในภพเก่าหรืออดีต มันก็ไปติดอดีตเอาสัญญาอดีตมาใส่สัญญาปัจจุบัน ทุกข์มากกว่าเก่าบ่เนี่ย นั่นเป็นไงมาแล้วโอ้ย หลวงพ่อเอ้ย มาแล้วมันก็ว่างอยู่มันทุกข์ สัญญามันอยู่สัญญามันอยู่ที่ใจ สัญญามันไม่อยู่ที่รูปแล้วหลวงพ่อ สัญญามันไม่อยู่รูปนี่มันอยู่ใจ ใจอยู่ใส่หลวงพ่อใจอยู่ในว่างมันทุกข์อยู่ในว่างเนี่ยบัดเนี่ย มันไม่ทุกข์สัญญารูป มันไม่ทุกข์ในรูปเลย แต่มันก็มันเอามาใส่มารูปเนี่ย แต่ว่ารูปมันลอกอยู่ มันจำหมดได้ แต่ใจมันเอามาแล้ว มันยึด เพราะใจเลยไม่ยึดเพราะอะไร เพราะมันไปยึดมั่นสติปัฏฐาน สติปัฏฐานมันว่าง มันก็เลยรู้ตัวนั้นนะ ใจตัวนั้นมันมีกำลัง มันก็ปิ้วออกไป ไปยึดสัญญา เอามาที่เก่า เอามาปัจจุบัน มันจึงไม่มีสัญญาทุกข์ แต่มันทุกข์ มันทุกข์เพราะใจมัน มันทุกข์ในว่างนะ ในว่างนะ จิตมันก็ออกมาไม่ได้ มันก็ว่าง เมื่อจิตว่าง สัญญาก็ดับ